ถ้าวันไหนไก่ตีไก่ชนแล้วไก่ชนแพ้เนี่ยครับบอกเลยว่าไก่ชนเนี่ยเด็ด
<laughs> กูบอกเลยว่าลาบปาก
จริงจริงจริงสุดบอกเลยว่าสุด
เปิดรายการหน่อยฮะ
รายการเหี้ย นึกไม่ออก
เปิดรายการหน่อยฮะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ
ชื่อรายการว่า What is that
วันนี้
กับ Cowboy Off Howdy หน่อย Howdy นี่
อะไร
Howdy หน่อย Howdy
ฮาตี โอ้ย
นี่เป็น EP แรกฮะกับ Cowboy of ปากรัด
แค่ชื่อไอ้สัตว์เลยไม่น่าทำเลยไอ้สัตว์
กับรายการ What is that ฮะเฮ้ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นกลัวน้ำปลาแหละ
ไม่เห็น
Okay.
อันนี้คือทำอะไรเมนูแรกคิดไว้
วันนี้คิดไว้ว่าจะทำ ไก่ผัดชา วันนี้เราจะทำแบบเมนูแบบเกี่ยวกับเป็นสไตล์แบบพื้นบ้านคาวบอยไทย
เออคาวบอยไทยก็ตามคอนเซ็ปต์อันนี้ก็คือเนื้อไก่
อันนี้จะเป็นคาวบอยไทย
เราไปตลาดมาเมื่อกี้
ก็คือจริงๆอ่ะจะเอาไก่บ้าน อยากได้ไก่บ้านไก่เหนียว
เออ เออ
แต่เดี๋ยวนี้มันแถวนี้มันไม่ค่อยมีอยู่แถวรังสิตด้วยเนาะมันไม่ค่อยมีบ้านไม่ได้พวกห้องเช่าอพาร์ตเมนต์นะเราเลยหาไม่ได้
เออเราหาไม่ได้แหละ
เราก็เลยได้ไก่สด
แล้วเขาไม่ให้เลี้ยงบนอพาร์ตเมนต์แหละ
บนคอนโดด้วยไงใช่มันก็เลยไม่มีไก่บ้านเฮีย
เออ อะไรครับเนี่ย
มุกอะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
แห้งๆหน่อย
เออเขาจะออก
หมายถึงเหมือนมึงไม่ชงอ่ะเพราะแบบ หมายถึงแห้งๆนี่คือกับข้าวผัดแห้งๆมุกไอ้มุกแห้ง
อ๋อไม่ใช่ อ๋อมุก กลัวโทษ
ไม่เป็นเลยอ่ะ
อันนี้เราก็อันนี้คืออะไรนะผัดชาไก่ผัดชาฮะ
อันนี้ได้วิชามาเลยเนี่ยสมัยอยู่
รวยวิชามาจาก
บ้านนอกเนี่ยการหั่นเนื้อการอะไร
บอกที่ไหนบ้านมึงอยู่ที่ไหนบ้านมึงอะ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
มึงก็บอกไปว่าบ้านมึงอยู่บ้านน้อย
เฮ้ยอย่าไปบอกเขา แรงเลยนะมึงไอ้เหี้ย
แหล่งแหล่งแหล่งวัตถุดิบ
แรงวัตถุดิบหายาก
อ่า
จริงๆก็หาไม่ยากหรอกเขาแต่เขาซ่อนไว้เพราะว่ามันจงแจ้งไม่ได้
เขาซ่อนไว้ อ๋อ
หมายถึงอะไรเนี่ย
ไปเรื่อยมึงพูดไปเรื่อยแหละกูชงแล้วมึงก็พูดไปเรื่อยเอา
เอา
อันนี้ผมให้เลยครับผมให้
ไอ้สัส
รายการคุณเลยนะปกติ รายการหนึ่งนี้ผมอยู่ที่10 ล้านนะผมให้รายการคุณเลยนะ
มา
ผมถึงว่าคุณเป็น partner ผม
10 ล้านนี่หมายถึงเงิน
ครับ
แห้งเอาไปแห้งกันเนี่ย
<laughs> บอกแล้วเราจะทำคลิปแบบเรียกสปอนเซอร์แม่งทุกด้านอะ
CP นะฮะสนใจ
จะได้รู้ไงว่าเออเราทำหลายอย่าง
เราทำหลายอย่างที่เราทำหลายอย่างไม่ใช่อะไรหรอก
เออ
เรากระจายความเสี่ยง
นี่เป็นไงหลักการธุรกิจไปล่ะ
เราเป็นนักลงทุน ถ้าเราเห็น
B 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 to B
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร ปากคุณเป็นเหี้ยอะไรครับ
นึกอยู่สมองคิดไม่ทันแต่ปากพูดไปแล้ว อันนี้คือกำลังหั่นไก่ฮะ
ใช่ใช่
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
แล้วที่ก็อะไรเนี่ยหมายถึงอะไรทำอะไร
นี่ไงผัดฉ่านี่ไงเพื่อน
ผัดชาเสร็จแล้ว
ฮะ
อันนี้ไก่ผัดชาวัตถุดิบเหรอเดี๋ยว
เออ
คอยดูแล้วกัน
มีอะไรบ้าง
ผัดชา
แบบบอกหน่อยว่าจะต้องซื้ออะไรบ้าง
วัตถุดิบเหรอง่ายๆเลยนะคุณ แบบบ้านๆเลยเราหาซื้อได้ง่ายนะก็คือมันมีหลักๆก็คือแค่พริกกระเทียมนี่แหละ
พริกกับกระเทียม
ก็คือง่ายๆเลยผัดชา มันเป็นดั้งเดิมมา
อืม
มันอารมณ์คล้ายๆผัดขี้เมาอะนะ
แต่ก็บอกก่อนว่าผัดฉ่าก็ไม่ได้เหมือนกันทุก
ยิ่ง ใช่ต้องบอกว่า
วิธีการทำอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่เอา
บ้านเราก็คือทำแบบนี้
อย่างนี้ดีกว่าเราไม่เรียกว่าผัดฉาดีกว่าที่เราทำวันนี้เราจะทำผัดขี้เมาไก่
อ่าโอเค
คือผัดขี้เมาเนี่ย จะบอก
มีอะไรก็ใส่
ยังไง จะบอกว่ารากฐานมันก็คือผัดกะเพราธรรมดานี่แหละ
อ่ะ
จริงๆมันคือผัดกะเพรานี่แหละนะแต่ว่ามันจะมีเครื่องที่เป็น
เออ
ผัดขี้เมาอ่ะเหมือนแบบพื้นเพอะเราทำผัดกะเพราแต่มันมีของอะไรเหลือๆเงี้ยอย่างเช่นกระเทียมเอ้ยพริกไทยอ่อน
นะ
อะไรกันกระชายอะไรเงี้ยของเหลือๆในตู้เย็นมาใส่ผสมกับผัดกะเพราอ่ะมันก็เลยเป็นผัดขี้เมานั่นแหละขึ้นข้อแตกต่างของกะเพรากับผัดขี้เมาอ่ะมันต่างกันตรงที่ผัดขี้เมามันจะมีพริกไทยอ่อนกระชงกระชายอะไรเพิ่มขึ้นมา
เออ เออ อ่ะ
แต่วิธีการทำนี่เหมือนกันหมด
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่อันนี้อิงจากสูตรแถวบ้านผมนะ
เออบ้านเราคือที่พิจิตรนะฮะก็ถ้าพูดอะไรผิดก็มันแล้วแต่
แต่ แถว แล้วแต่
แล้วแต่บ้านคนทำแต่บ้าน
อาจจะผมอาจจะทำไม่ถูก
อ่ะ
อย่างที่อื่นก็ขออภัยไว้ด้วยแต่เรานี้บ้านเราเป็นแบบนี้นะครับ
แต่บ้านเราทำแบบนี้ เออ ก็อาจจะเป็นลองทำดูก็ได้เผื่อใครอยากลอง
ง่ายๆง่ายๆวัตถุดิบหาง่ายๆแล้วก็ใช้งบไม่เยอะบอกเลยว่าถ้ายิ่งเราไม่ได้เป็นซื้อวัตถุดิบมาทำนะมันจะไม่เยอะเลย
ง่ายๆอืม อืม เนาะแบบ
หาง่าย
อย่างบ้านใครเลี้ยงไก่แล้วหรือแบบหรือมีฟาร์มไก่อะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ถ้าวันไหนไก่ตีไก่ชนแล้วไก่ชนแพ้เนี่ยครับโอ้โหบอกเลยว่าไก่ชนเนี่ยเด็ด
<laughs> กูบอกเลยว่าลาบปาก
จริงจริงจริง สุดบอกเลยว่าสุดไก่ที่ทำพวกอันนี้อร่อยไก่จะเป็นพวกไก่ชน
อืมพวกไก่แพ้จะอร่อยเป็นพิเศษ
ไก่แพ้อร่อย ไก่ชนะไม่อร่อยหรอก
ไม่อร่อยต้องแพ้ก่อน
บอก ต้องแพ้ทำใจ
เพราะฉะนั้นมึงฝากบอกไก่ชนหน่อยบอกว่าอย่าแพ้นะฮะ
<laughs> สู้ๆสู้ๆให้กำลังใจให้กำลังใจ
สู้ๆด้วย นี่เราตำอะไรฮะ
ตำลึงมั้ง <laughs> ถามมาได้มึง
นี่ก็มีพริกกระเทียม
พริกเฉยๆอันนี้พริกเฉยๆ
อ๋อมีพริก
อันนี้พริกอย่างเดียว
นี่คือ
นี่ ปวดเลยเนี่ยปวดขาเลยเนี่ย
ทำไม
พริก
กินเบียร์ดีกว่า
เอาแห้งเอาแห้ง
กินเบียร์ดีกว่า
ไม่น่าจะถึงใจ เพราะเครื่องเราเยอะ
ขออีกขออีก
เฮ้ยเฮียลืมเอ้าอันนี้แหละขี้เกียจเด็ดแล้ว
มึงงานหยาบ ดีนะนี่คือกินกระเดงแล้ว
ไม่ จริงๆอ่ะ ควรจะทำแบบไม่ต้องเด็ดก้านออกเพราะว่ามันจะมีน้ำมันตรงก้านเลย
นี่
อันนี้เรื่องจริงการทำอันนี้มันจะหอมกลิ่นน้ำมันพริกมันจะออกมามันจะหอมกว่าแต่มันจะไม่สวย เวลากินแล้วมันก็กินยากติดคอติดฟันนะ แต่ถามจริงมึงกินไหมล่ะสุดท้ายมันก็ไม่ได้กินพริกทั้งเม็ดหรอก
กูไม่กินพริก
เอามึงจะกินได้ปะเนี่ย
<laughs> ได้
เอาเหรอกินไม่ได้ก็จะได้ไม่ทำแล้วกินเบียร์ดีกว่า
กินเบียร์ดีกว่า
จะเรียกว่าเบียร์ออกอากาศไม่ได้ถ้าเรียกว่า
ออกได้เป็นไรอ่ะ
เอาออกได้ไง
ออกได้ดิ
ปวดไปไหนวะ
หมดไปแล้วหมดแล้วนะ
ชิบหายถ้าซื้อมานี่กะเอามากินกับแก้มชิวๆนะ
หมดแล้วทำกับข้าวหมดแล้ว
กูว่าน่าจะหมดตั้งแต่ทำกับข้าว
หมดแล้วเฮีย
ไม่น่าพอไม่ชวนนะ ว่ากินเยอะ ขี้เกียจแล้วไอ้ขี้เกียจแล้ววะ อันนี้สำหรับต้มยำ
อ่ะอะไรอีกอะไรอีกทำอะไรอีก
นั่นดิว่ากูเริ่มเมาแล้ว
สองแก้วบอกเมา
เฮ้ยของเมื่อคืนยังไม่หมดไง
กระเทียม เมื่อคืนยังไม่หมดเลย
เมื่อคืนชิวๆนะกินแล้วก็นอนไม่ได้กินอย่างนี้มานานแล้วด้วย
อันนี้ EP แรกกับ EP แรกๆนี่เราอาจจะทำอยู่ที่บ้านก่อนเดี๋ยวหลังๆพอเริ่มเรามีแคมป์เราก็ออกไปข้างนอกละ
EP ต่อไปก็ มันก็ที่บ้านนี่แหละ <laughs> ที่บ้านสะดวกกว่านะอย่าไปลำบากตัวเองเลยวะ
ว่าที่บ้านสะดวก เดี๋ยวเราจะไปย่างไก่เผากระท่อมกันกลาง
เดี๋ย วต่อไปติดตามได้เลยเพราะว่าตอนนี้เรา
เราเข้าสู่วงการละ
จริงๆเดี๋ยวต่อไปเราจะมีรีวิวกัน
เดี๋ยวกูจะรีวิวแข่งกับเที่ยวไหนดีอ่ะแข่งกันเลยแต่น่าจะสู้เขาไม่ได้หรอกเขาถ่ายรูปสวย
ไม่เอา เบื้องหน้ามันดีหมดแหละเพจเนี้ยจริงๆเชื่อผมไปติดตามนะครับเพจเที่ยวไหนดีของเพื่อนผม
อยากให้ดู อันนี้ก็คือเป็นเพื่อนบ้านของเราเอง
บอกเลยว่างานดีนะครับเบื้องหน้า
เบื้องหน้า
แต่เบื้องหลังถ้าเห็นไอ้สองตัวที่มันเป็นผู้ชายทั้งคู่นะ
เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้ดีกว่าก็ไปกดติดตามกันได้ก็เป็นเพจเพื่อนของเรานี่เอง
บอกเลยว่า
รีวิวก็คือปีนึงก็ประมาณสัก2 ทริป
เฮ้ยอูฟูแล้วตอนเนี้ย แต่บอกเลยว่า
เขาเริ่มมีสปอนเซอร์เข้าแล้วนะแต่ยังไม่ไป
แต่ครับบอกเลยว่าเหลวครับ
คือคอนเทนต์
เฮ้ยกินเบียร์จนเหลวเนี่ยไอ้เหี้ยมันสองคนน่ะ ไอ้เห็นไอ้ผู้ชายสองคนนะไอ้หัวฟูๆทั้งคู่นะ
คือเดี๋ยวขึ้น insert เดี๋ยวขึ้น insert ไปให้ตามดีกว่า
เอาเลยติดตาม
ดีเหมือนกันดีดีดี
เป็นเพจที่ดีครับเพจน้ำดีครับเบียร์ทุกคลิป
เพจดี เบื้องหน้าเบื้องหน้า
เดี๋ยวต่อไปเราจะไป collab กัน
เดี๋ยวเราจะไป collab กับเขาเข้าไปไทยกันก็ได้เอ็กเที่ยวไหนดี <laughs> มึงว่าเป็นไงวะ
ก็
เละ
ไม่อยากบอกรอติดตามแล้วกัน
เออ
เดี๋ยวเราจะได้เห็น
แต่บอกเลยนะว่าพ่อครัวเขาสู้คาวบอยไทยใครก็ได้ไม่ได้นะของเรามีแต่พ่อครัวนะมีมึงไอ้เกมเงี้ย
โอ้
ตัดกูไปเลยกูทำได้แบบบ้าน
ผมมันพ่อครัวสายบ้านๆนะมีทฤษฎีผมไม่มีความรู้นะผมก็มั่วๆไปนะครับ
ๆ ผมก็เน้นกับแก้มอ่ะ
นี่เอาแบบยังไงวะ
อย่าตกใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกะยากวะ
ก็คือมีดอ่ะมึงก็ใส่ไปในครกอีก <laughs> มึงนิสัยมึงเนี่ย
เออไอ้เหี้ยโควิดใส่เท่าที่ความชอบ
เออความชอบ
ไอ้เหี้ยเผ็ด
อะไร
เผ็ดจริง
อะไรของคุณวะเนี่ย
เผ็ดจริง
อันนี้ก็คืออันนี้มีกระเทียมอย่างเดียว
พริกดี
ไหนพริกวะ
นี่ไง
อ๋อโอเค
เอา อันนี้ผัดชานะ
อันนี้คือผัดฉ่านะ
เอ้ยไม่ใช่ผัดชาผัดขี้เมา
เออ
ติดเรื่อยเลย
ผัดขี้เมานะฮะ
ไอ้เหี้ยกระทะไหม้แล้ว เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ววะ ไอ้นะวัตถุดิบเราก็
ใส่อะไรก่อน
วัตถุดิบ
ก็เหมือนผัดกะเพราเลย
ใส่อะไรก่อน
ใส่ที่ตำไว้เมื่อกี้นี้ก็มี
น้ำมันไม่มี
ใช่
อ้าวน้ำมันไม่มี
อ้าว
จริงไหม เป็นช่วงไดเอทไง
น้ำมันหมดพอดี
ไม่ได้
มีแค่นี้
มีแค่นี้พอ เบาไฟหน่อย
โทษทีนะครับผมไม่ค่อยได้เข้าครัวแต่ก็ทำนะ
ใส่เลย
เอาละมึงเตรียมจาม
อันนี้ใส่อันนี้ก็เราตามพริกกระเทียมก่อนนะ โอ้โหแห้งจริงว่ะ เดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยวเวลาเราผัดไก่แล้วน้ำไก่มันก็จะออกมาอีก
แสดงว่าอร่อยอย่างเงี้ยถ้ามึงจามแล้วแสดงว่าอร่อย
โอ้ยไม่มี
แล้วมึงก็ไม่ใส่แมส เฮ้ยมันถือว่าช่วยในนี้ไงโควิด มาแล้ว มาแล้ว
แห้งจริงไม่เป็นไร
แห้งจริงคือแห้งจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไงเพื่อนน้ำมันมีนะข้างล่าง
อ๋อใช้ได้ปะ
เป็นน้ำมันเก่า
เก่าขนาดไหนวะ
เก่าก็สะสมไว้
ไม่ได้ใช้หน่อยนิดนึง
เบาเบาลองมันดำนะ
พอ พอแล้วเอาแค่ไม่ให้มันติดกระทะพอ
คือถ้าได้จามผมว่าน่าจะอร่อย มั้ง
เดี๋ยวเวลาผัดไก่เอาน้ำไก่มันก็ออกใช้ได้ อันนี้ก็จะผัดให้มัน ฉุนให้มันหอมเห็นว่ามันสุกนะถ้าไม่ผัดให้มันสุกแล้ว มันจะเหม็นเขียว
เออ เหมือนนะแบบอาหารป่าเนาะเครื่องต้องแน่นๆ
ไก่ ไปเลย
ไปเลย ประมาณ5 โล ไก่กัน5 โล
วัตถุดิบเราง่ายๆหาซื้อได้ ถ้าใครอยาก เราเป็นสายคาวบอยนะถ้าอยากให้แบบถึงอรรถรสอ่ะควรที่จะไปล่าไก่บนเขา
เออ เออแต่บ้านเรามันล่าไม่ได้เหมือนอเมริกา
มันล่าได้แหละแต่มันไม่ทันไง ไม่ทันคน
เออพวกแดกมด
ไม่ไหววะ
หมายถึงคนล่า
นายก ไอ้เหี้ยไม่ใช่ ผมคิดว่านะ ไม่รู้นะว่าพริกเผ็ดหรือเปล่านะแต่ดูจากสีแล้วมันไม่น่าเผ็ดแต่เราก็กลัว เดี๋ยวอันนี้ไว้ใส่ต้มยำเนาะกลัวต้มยำมันจะไม่เผ็ดไงไม่เอาแค่นี้ เดี๋ยวมันก็มีเครื่องอย่างอื่นด้วย
เออ
แล้วก็จะผัดให้ไก่มัน
อร่อยวะ
สุกเร่งไฟ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้น้ำมันไก่จะออก
พักก่อน
ก็ตอนนี้ก็รอให้ไก่สุกครับไก่สุกเลย
เนาะ
เดี๋ยวก็จะได้
ผมอยากให้ YouTube มีกลิ่นมากเลยครับ
พอไก่สุกกันพอไก่สุกกันนะเราจะปรุงเครื่องปรุงง่ายๆเลยตามที่มีนะ
อันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้เท่าที่เราหาได้ในบ้านนะเราใช้แค่น้ำปลา แล้วก็
ซอสหอย
หอยนางรมแล้วก็น้ำตาลตัดหวานนิดหน่อยแค่นั้นใช้แค่นั้นจริงๆแล้ว
มา แล้วอันนี้ผักนี่มีอะไรบ้าง
ในนี้ก็จะมีนะกระชายพริกอ่อน
กระชาย พริกไทย
พริกไทยอ่อนกระชายพริกอ่อนแล้วก็
อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้า
ใบมะกรูดไม่ชี้นะไม่ชี้ละไม่ชี้ละ
ก็ไม่ชี้นะ
<laughs> ไม่ชี้ละ
ใครบอกชี้ก็ไม่ชี้นะ
เห็นไหมเห็นไหมที่เราใส่น้ำมันน้อยแบบเหมือนกับน้ำในไก่
อ่า
มันไม่ใช่น้ำในไก่หรอกจริงๆมันเป็นน้ำที่เราล้างอะแหละ แล้วมันก็เลยค้าง
ก็พวก
ในนี้ก็จะมีในไก่ก็จะมีแบบสารกระตุ้นสารเร่งเนื้ออะไรเงี้ย ไก่ใกล้สุกแล้วเดี๋ยวเรา ปรุงรส
รู้เลย
ก็ตอนนี้ก็เอาน้ำมันหอยก่อนน้ำมันหอยเนี่ยเราของเราก็มีเท่าที่มีนะก็เยอะอยู่ไม่เป็นไรใส่อันนี้คือใส่ไปเลยไม่มีผล
เออ ไม่แค่มันเอาสีอ่ะ
คือ ผมไม่สามารถบอกสูตรได้นะว่าต้องเอาอะไรเท่าไหร่มันเป็นแบบเซนส์ล้วนๆเพราะสุดท้ายถามว่าชิมไหมเราก็ต้องชิมแต่ถ้าเกิดต้องการอร่อยมันก็ต้องชิมนะ
มันเป็นรสมือของแต่ละคน เออ
ตามรสมือเลย
หน้าตาดีป่ะ
ถ้าตามหลักแล้วผมไม่ชิมนะพอดีมาอยู่บ้านทำบ้านเพื่อนยังไงก็ทำให้พ่อเพื่อนกินด้วยก็เลย
นี่ก็ต้องเยอะหน่อย
เราก็ต้องชิมหน่อยนะครับให้มันเป็นรสชาติดีๆ
เออ อร่อยอันนี้อร่อยแหละ
แต่ถ้าเป็นกันเองนะผมขึ้นแล้วป่านนี้นั่งกินแก้มเหล้าแก้มเบียร์แล้ว
เออ
โทษนะครับอันนี้คือเรากินบ้านๆเนาะเราก็ต้องชิมอย่างนี้เลยนะ
อร่อย
ร้อนเลย
ไม่ผิดหวัง ขอทีนึงดิขออนุญาตนะครับ
เอาเลยเอาเลยน้ำปลานิดนึงหวานไปหน่อย
เออน้ำปลา
เราก็ค่อยเติมนะไม่ ทำกับข้าวอย่าไปรีบ
มันรีบมันคือศิลปะ ขออีกทีได้ปะ
เฮ้ยมึงหิวแล้วอันนี้มึงหิว
ขออีกที อืมเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวรอให้มันงวดๆก่อนมันจะน่าจะเค็มขึ้น ไม่อยากปรุงเค็มมาก เริ่มละเริ่มละ อ่ะหั่นชิ้นพอดีนะ
เออ
พรุ่งนี้ลาออกกันนะ เปิดร้านเดี๋ยวผมจะเปิดร้านแล้วนะรอให้คนติดตามครบล้านคนเนี่ยผมจะเปิดร้านเลย
มึงไม่ต้องเปิดร้านแล้ว <laughs> มึงเอา YouTube เลยดีกว่า
อืม
อร่อยแล้วล่ะ
เริ่มละ
ใส่ผักยัง
ยังเดี๋ยวรอให้มันงวดกันอีกนิดนึงมานิดนึง ใส่เลย
อย่างกับหนัง <laughs> ควันขึ้นอย่างกับหนัง จานแบบโคตรคลาสสิกเลยนะจาน อืมบ้านๆของจริง เราไม่ได้ทำสวยหรูอะไรนะฮะ
แต่ผมว่าสวยนะครับจะว่าไปแต่เขาจะหาว่าเราบ้านกันไปนะตกแต่งท็อปข้างบน
นี่แหละ คือ
เราอาจจะเป็นวัยรุ่นที่คนอาจจะมองว่าทำกับข้าวไม่เป็นนะ
เออใช่ปะ นี่
แค่นี้แหละ
ผัดขี้เมาครับ
<laughs> นี่ครับเสร็จแล้วผัดขี้เมาของเราเดี๋ยวก็จะทำไปเป็นกับข้าวด้วยแล้วก็กับแกล้มสำหรับวันนี้ด้วยนะครับ
โอ้ต่อย
นี่ครับ
โอ้ย
โอเคครับแล้วนี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูง่ายๆของเรานะครับก็คือไก่ผัดขี้เมาครับง่ายๆง่ายๆหากินง่ายๆอร่อย
อร่อย ทำกินได้
ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเสร็จแล้วก็ให้ไปกินกับข้าวกับเพื่อนพ่อสักนิดนึงแล้วก็อาจจะให้พ่อสักเที่ยวนึง
อ่ะ อ่า
ที่เหลือก็จะเป็นกับแกล้ม
แล้วเราเก็บเรา
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าว่าเราจะทำเมนูอะไรต่อ ครับช่วย
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์ช่วยสนับสนุนช่องเราช่องเล็กๆที่จะ
กำลังเติบโตนะฮะ
พัฒนาเกี่ยวกับวงการม้าไทยการทำอะไรเกี่ยวกับวงการม้าไทยไปเรื่อยๆนะครับก็
เกี่ยวกับเกษตรด้วยแหละ
อาจจะมีหลายคอนเทนต์ก็ฝากเป็นเครื่องคลายเหงาละกัน
เออเป็นเพื่อน
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเมนูอะไรต่อฝากไว้นะครับ ผัดขี้เมา
อืม